เคยสงสัยไหมว่าทำไมคุณจึงเข้าไปซื้อเสื้อผ้าร้านนี้ และทำไมของสดจึงไม่อยู่ตรงทางออกของซุปเปอร์มาร์เก็ต
สวัสดีค่ะ มิ้นท์พิมสิริทองร่มโพธิ์ค่ะ
ผมสรกล อดุลยานนท์หนุ่มเมืองจันท์ครับ
และนี่คือรายการฟาสต์ฟู้ดธุรกิจค่ะ รายการที่จะนำเรื่องราวที่น่าสนใจในการทำธุรกิจ พร้อมแรงบันดาลใจดีๆในการใช้ชีวิตมาเล่าให้ฟังแบบง่ายๆค่ะ พี่ตุ้มคะ
ครับ
ช่วงนี้พี่ตุ้มได้ไปเดินห้างบ้างไหมคะ
ไม่ค่อยได้ไปเลยครับ
คือมิ้นเพิ่งไปมา
อืม
ได้ของมาตรึมเลยค่ะพี่ตุ้ม
ซื้อเยอะ
เพราะว่าช่วงนี้เซลล์ค่ะ
มีคนบอกว่าคาถาที่ทำให้ผู้หญิงณจังงังมากที่สุดเป็นตัวภาษาอังกฤษสี่ตัวคือ S A L E สี่ตัวนี้แหละครับผู้หญิงเห็นเมื่อไหร่ปั๊บก็จะวิ่งเข้าไปหาทันที
จริงค่ะ และช่วงนี้คาถานี้เจอบ่อยมาก
<laughs> จริงๆในการซื้อขายนะครับถ้ามิ้นเวลาไปห้างแล้วเจอร้านที่โล่งๆกับร้านที่คนแน่นๆมิ้นจะเข้าร้านไหนก่อน
คนแน่นสิคะ
ทำไมครับ
เพราะว่าโล่งๆแล้วกลัวพี่ๆพนักงานเดินเข้ามาถามค่ะ
อันนี้คือศิลปะของการค้าปลีกเขาจะมีวิธีการต่างๆมากมายเพื่อดึงดูดเราให้เข้าไปซื้อสินค้าและนี่คือเรื่องราวที่เราจะคุยกันในวันนี้
ช่วงหน้าเรามาติดตามกันค่ะว่าศิลปะของธุรกิจค้าปลีกมีอะไรบ้างค่ะ พี่ตุ้มคะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าศิลปะของธุรกิจค้าปลีกคืออะไร
เราเริ่มต้นจากเมื่อกี้ที่เราคุยกันว่าร้านที่โล่งๆกับร้านที่คนเยอะๆร้านเสื้อผ้าที่โล่งๆมันดูอลังการมากคนที่เดินเข้าไปเนี่ยจะต้องใช้
ใช่ค่ะ ความกล้า
<laughs> เป็นไง
เพราะว่าเข้าไปปุ๊บพี่พนักงานจะเดินมาถามทันทีค่ะว่าต้องการดูชิ้นไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
ทั้งๆที่เราต้องการเพียงแค่
เดินดูรอบ
เดินดูเฉยๆยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อใช่ไหมครับเราจะรู้สึกอบอุ่นใจเมื่อเห็นร้านที่คนเยอะๆเพราะเราเป็นแค่ส่วนหนึ่งของคนที่ไปซื้อพนักงานไม่ลุมเราแน่เพราะเขามีกลุ่มเป้าหมายอยู่หลายคนใช่ไหมครับ
ๆใช่ค่ะ จริงจริงค่ะ
การที่มีกระบะขึ้นป้ายเซลล์ใหญ่เราจะเดินเข้าไปหาแล้วเรารู้สึกว่าไม่กลัวเพราะเรารู้สึกว่าแน่ๆว่าราคามันคงไม่แพงเท่าไหร่พอเราเริ่มเดินไปคนอื่นก็จะเดินตามเดินเข้ามาลุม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 พอลุมกันเยอะๆปั๊บเราก็จะสามารถที่จะสบายใจที่จะเดินเข้าไปในร้านได้
ซึ่งของที่อยู่ข้างในร้านเนี่ยคือสินค้ามาใหม่
ใช่
แล้วก็ไม่เซลล์ค่ะ
ใช่
ไม่ลด
นั่นคือสินค้าเป้าหมายที่เขาอยากให้เราซื้อเพราะซื้อตรงนั้นจะกำไรสูงสุดใช่ไหมครับพอเขาทำมีกระบะแบบนี้ขึ้นมาปั๊บเราเข้าใกล้พอใกล้ตัวสินค้าเป้าหมายขึ้นมาโอกาสการซื้อสินค้าก็จะมีขึ้นเกิดขึ้นทันทีนี่คือศิลปะอันหนึ่งเหมือนกับเวลามิ้นไปร้านอาหารต่างจังหวัดแล้วเราไม่รู้ว่าจะเลือกร้านไหนดีสิ่งที่เราเลือกก็คือ
ค่ะ ร้านที่มีคน
เยอะ
เพราะเราต้องคิดว่าร้านนี้น่าจะอร่อยเพราะมีคนนั่งอยู่แต่ร้านไหนที่ไม่มีคนเนี่ยอาจจะไม่อร่อยคนก็เลยไม่เข้า
ๆอืม ซึ่งจริงๆ ซึ่งจริงๆอาจจะเป็นเพื่อนเขาก็ได้
เอออาจจะจริง
<laughs>
เหมือนแบบพวกเราสงสัยค่ะว่าทำไมร้านนี้ถึงคนเยอะเราก็เลยเดินเข้าไปหาคำตอบอยู่ในร้านเพิ่งเข้าใจว่าคือศิลปะ
หรือถ้าเวลาเราสังเกตไหมครับเวลาเดินตามห้างสินค้าหรือศูนย์การค้าทั่วไปบางที่มันมีกระจกข้างๆสิ่งแรกที่โดยเฉพาะผู้หญิงเจอกระจกก็คือ
หันมองกระจกค่ะ
ผู้ชายก็เหมือนกันนะครับเจอกระจกก็จะหยุดนิดนึงการชะลอฝีเท้าช่วงเดินผ่านกระจกนั่นทำให้โอกาสในการมองเห็นร้านค้าที่อยู่ข้างๆมีโอกาสการขายมากขึ้น
อ๋อ
นี่ก็คือศิลปะรูปแบบหนึ่งหรือถ้าเราเวลาเราพูดถึงเรื่องของสินค้าที่วางตามเชลฟ์ต่างๆครับมันมีจุดทุกจุดไม่เหมือนกันเชลฟ์แต่ละคนเนี่ยชอบคิดว่าเชลฟ์ระดับสายตาดีที่สุดคือมองไปปั๊บเห็นเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่มีใครที่ระดับสายตาเราจะคอตรงเนี่ยครับชีวิตเราสบายๆคอมันจะนิดนึงแล้วก็มองต่ำลงไปหนึ่งชั้น
ค่ะ คือพี่ตุ้มกำลังจะบอกว่าระดับของเชลฟ์ที่ดีที่สุดคือระดับที่ต่ำกว่าระดับสายตามาชั้นหนึ่ง
นิดนึงใช่ครับธุรกิจค้าปลีกเนี่ยเล่นกับพฤติกรรมมนุษย์เวลาพฤติกรรมอย่างนี้ชอบอย่างนี้อยากเข้าคนเยอะทำให้ปลอดภัยเข้าไปนี่แหละครับเช่นเดียวกันเชลฟ์ก็คือระดับสายตาที่เราเดินสบายๆเราเดินแล้วเราจะก้มนิดๆก้มนิดๆนั่นคือหนึ่ง หนึ่งชั้นหลังจากระดับสายตา
เรื่องนี้น่าจะเป็นการศึกษาพฤติกรรมของผู้ชายนะคะมินว่าเพราะว่ามินสังเกตผู้ชาย
ครับ
จะชอบมองต่ำกว่าระดับสายตานิดนึง
เออบางครั้ง <laughs> องศาตามันไปตามความสบายมันเป็นไปตามพฤติกรรมของค้าปลีกนี่แหละค่ะสินค้าค้าปลีกโอกาสการมองเห็นได้เยอะก็มีโอกาสขายได้
ทฤษฎีพี่ตุ้มนะคะเดี๋ยวมินจะเอาไปให้เพื่อนที่เป็นผู้ชายมินใช้
ครับแล้วเป็นข้ออ้างอิงได้เลยนะครับลงนามหนุ่มเมืองจันท์
ได้อะ
<laughs> ฉะนั้นถ้าเราเรื่องเชลฟ์ระดับสายตาเนี่ยเวลาถ้าเป็นสินค้าของเด็กก็ต้อง
อยู่ชั้นล่างๆ
ระดับสายตาเด็ก
เคสนี้มินเจอบ่อยค่ะไม่มีลูกพี่ลูกน้องที่เป็นเด็กตัวเล็กๆอยู่ใช่ไหมคะสามสี่ขวบไปซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยกันทีไร
เป็นไงคะ อืม อืม
น้องได้ของเต็มตะกร้าก่อนมินทุกที
พ่อแม่
หยิบเอง
พ่อแม่ไม่รู้ตัวด้วยเพราะเดินไปข้างหน้ารถเข็นอยู่ข้างหลัง
ใช่ เขาหยิบเองเพราะเขาหยิบถึง
ครับนั่นก็คือวิธีการที่ทำให้ที่บอกว่าเชลฟ์ระดับสายตาเนี่ยระดับสายตาใครด้วยก็คือระดับสายตาของกลุ่มเป้าหมายนะครับฉะนั้นบางทีสินค้าของคนสูงอายุอาจจะต้องวางระดับข้างล่างเพราะนั่งรถเข็น <laughs> หรือเวลาเราสังเกตไหมครับว่าเวลาเราไปห้างเนี่ยทำไมเขาไม่ทำทางเดินสบายๆให้กับเราเดี๋ยวก็จะมีอะไรขวางมีอะไรขวาง
โอ้ต้องให้
มีลูกเกะกะเยอะ
เดินหลบบ้าง
ถ้าปล่อยให้เดินโล่งๆก็จะเดินเร็วหนึ่งทำให้เดินช้าสองของที่วางตรงกลางๆตรงนั้นแหละครับมีโอกาสขายได้สูงมาก
โอ้แล้วก็จะมีพวกที่วางห้อยด้วยเนาะห้อยลงมาเป็นเชลฟ์เป็นอะไรอีก
ตรงของตามเชลฟ์ทั่วไปตรงสันเชลฟ์เนี่ยจะมีตัวห้อยเถ้าแก่น้อยเคยบอกว่าตรงจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่ขายดีมากเพราะว่าลูกเกะกะยิ่งเกะกะมากเท่าไหร่มีโอกาสที่จะเราเดินชนและมีโอกาสที่เราจะซื้อมากเท่านั้น
สะดุดตาแล้วอาจจะติดมือ
ถูกต้อง
ติดมาด้วย
ในขณะเดียวกันสินค้าบางอย่างก็ใช้วิธีการกลยุทธ์การดึงดูดของจำนวนเยอะๆคือมากๆเข้าไว้วางกองกองกัน พลังของการวางเยอะๆเนี่ยจะดึงดูดให้เราเข้าไปซื้อนี่คือเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเป็นศิลปะของของของค้าปลีกทั่วไป อีกอันหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจก็คือเวลาเราเข้าซูเปอร์มาร์เก็ต
ค่ะ
พอซูเปอร์มาร์เก็ตที่เข้าไปเนี่ยสังเกตไหมครับว่า อาหารสดจะไม่วางตรงทางออก ของสดเนี่ยจะอยู่ด้านหลังสุด แล้วก็ให้คนเดินไปหลังสุดเพราะว่าเวลาคนไปซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะส่วนใหญ่ จะซื้ออาหารสด พอเดินไปปั๊บเนี่ยถ้าคุณไปอยู่ตรงทางออกได้อาหารสดเสร็จก็ออกเลย
คิดเงินทันที
ใช่แต่ถ้าเราไล่ซื้อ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 เอาอาหารสดเสร็จปั๊บเราอยู่เราอยู่ด้านหลังแล้วอยู่ด้านหลังปั๊บก็เดินกลับ
เดินกลับมา
อาหารสดเนี่ย
ผ่านของอีกเยอะเลย
แล้วจากนั้นล่ะครับราคาแพงกว่าของสดอีกเงินที่จ่ายไปมากกว่าของสดอีกนี่คือศิลปะของการค้าปลีกครับมีมากมายพูดง่ายๆว่าศิลปะการค้าปลีกง่ายๆก็คือการเล่นกับพฤติกรรมมนุษย์เล่นกับความต้องการของเรา กลัวคนมากใช่ไหมเยอะๆเห็นกระจกเงาแล้วหยุดใช่ไหมอ้าวมาดึงให้คนอยู่ช้าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นมาจากพฤติกรรมของคนเราครับ
น่าสนใจมากๆค่ะ มินว่าถ้าใครที่ทำธุรกิจอยู่นะคะพี่ตุ้ม น่าจะลองศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของตัวเอง
ใช่
ไม่แน่เขาอาจจะทำยอดขายได้เพิ่มมากขึ้น ส่วนคนที่ชอบช้อปปิ้งนะคะ เรามีข้ออ้างของเราแล้วค่ะ เราเป็นคนที่ชื่นชอบศิลปะค่ะ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆที่เราได้พูดคุยกันในวันนี้ค่ะ พบกันใหม่ได้ในรายการฟาสต์ฟู้ดธุรกิจ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ทุกคนเกิดมาต้องมีปัญหา ศิลปะการใช้ชีวิตคือศิลปะของการแก้ปัญหาอย่างมีความสุข น้องมีปัญหาอะไรจ๊ะ
คือแบบว่าหนูอยากรู้อะค่ะว่าสามีหนูคนนี้ค่ะเขาจะรักหนูจริงหรือเปล่าคะ <laughs> เขินจังเลยค่ะคุณหมอ <laughs> เขินอะ
ปัญหาเยอะนะเราอะ
เตรียมพบกับการกลับมาของเจ้าพ่อเกมโชว์ปัญญานิรันดร์กุล ปริศนาฟ้าแลบทางช่องหนึ่งเวิร์คพอยท์